เหมือนกันแหละก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะก็บอกว่าถ้าลูกหลาน
ครับ
ขอหลายครั้งแล้วถูกหลายครั้งแต่ลูกหลานไม่มีดวงเนาะลูกหลานเอาไม่ได้งวดนี้ลูกหลานขออีกได้ไหมปู่
ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมมาตามตัวเลขนะครับกับพี่พิกุลนะครับ ที่บอกว่าฝันแม่นนะครับ งวดที่แล้วฝันได้อ่าสามตัวแล้วก็สองตัวตรงๆนะครับ ถูกกันพอสมควรอยู่เนาะแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมทางช่อง Khon Surin TV นะครับ ขอมาตามเลขความฝันกับพี่พิกุลนะครับไปไปหาพี่พิกุลกันไปกันเลย
พี่พิกุลด้วยอ่ะสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อ
อืม
เนี่ยทำอะไรเนาะทำใบสี
ใบ
ทำบายศรีไปขึ้นศาล
โอ้
เขา
ขึ้นศาลในหมู่บ้านนี่บ่ครับ
บ้านมะแซว
บ้านหนองมะเซล
บ้าน
ลงมาเสีย
บ้านหนองมะแซว
อืม
เสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้ว
เสร็จละ
เสร็จแล้ว
อืม อ่ะเดี๋ยวเรามา
ขึ้นวันไหนพรุ่งนี้บ่
พรุ่งนี้จะ
อ๋อ
คุณน้องมาเซล
ให้บังพัดลมนั่นดีแล้วนะเก็บของอยู่
อ่ะ มีวันนี้พัดลม อ่ะสวัสดีพี่พิกุลอีกครั้งหนึ่งเห็นว่าฝันดีมากเลยงวดนี้
ฮัลโหล
ฝันเราเห็นหลวงปู่สวงเนี่ย เห็นว่าฝันดีมาก
จ้าฝันดีอยู่ฝันได้กราบ
จะ จะ
ปู่สวงกราบหุ่นปู่
โอ้ อ่าก็ คงจะต้องไปเช็คดูที่
อืม
ธนาคารนะนะ
ฝันว่าได้กราบหลวงปู่สวง
อ่าไม่ใช่อย่าเพราะว่าเรา
ทำไมถึงว่าได้กราบหลวงปู่สวงไปยังไงครับ
ทำพร้อมเพย์ไว้
ไปยังไง ถึงได้ไปกราบ
ขับมอไซค์ไปเจอตำหนักปู่
ก็
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้ามีไลน์นี่ก็สามารถที่จะเด้งขึ้นมาได้เลย
ไปเจอ ตำหนัก
อืม
ไปกราบกราบแล้วขับมอไซค์ที่ขับมานี่แหละ ว่าจะ
อืม
อ่า
ว่าจะวนรถกลับ
อ๋อจะจะเดี๋ยวจะให้ไลน์เขาจะดูให้เนาะ
เหมือน มีอะไรไม่ให้กลับทางก็กว้างอยู่แต่กลับไม่ได้
จ้าจ้าจ้า
อ๋อเหมือนเหมือนหลงป่า
ก็ ขับ
ไลน์เอาไว้
ไม่ไม่ได้หลงนะ ทางก็ตรงอยู่
ว่า
อ่าขอบคุณคุณแม่มากครับผม
แต่ว่าเหมือนมันวนรถกลับไม่ได้
อ๋อ
คือรถมันจะไปอย่างเดียวน่ะจะวนพยายามจะเลี้ยวมันก็เลี้ยวไม่ได้
ครับ
ไปสักพักก็ไปเจอตำหนักปู่อีกตำหนักหนึ่ง
อืม
ก็เลย
โอ้
ว่าหรือว่าปู่จะดึงให้ไปกราบอีกตำหนักหนึ่งบ่ก็ลงไปกราบ
อืม
บ้านมัน
กราบเสร็จก็กลับมาที่รถ
ครับ
แต่เกรงใจเป็น
ก็ว่าจะ ว่าจะกลับ
เป็นตื้อ
อืม
กลับบ้าน มันก็เหมือนมีอะไรดลใจให้หันไปเห็นตำหนักอีกตำหนักหนึ่งอยู่ข้าง แบบสองสองฝั่งทางอะนะ
ครับ
มันจะเป็นก็เลยได้ไปเจอสามตำหนักเลย
โอ
ได้ไปกราบไป
้
ตำหนักตำหนักคือตำหนักอะไรตำหนักหลวงปู่สวงบอก
สะ ตำหนักปู่สวงมีหุ่นปู่อยู่
โอ้แต่มีเหมือนแถวนี้ไหมหรือว่าไม่เหมือน
มันก็ก็ยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันคือเป็นตำหนักก็ไม่ใหญ่นะตำหนักเล็ก ๆ แบบนี้แหละตำหนักน่ะ
เหมือนกระท่อม
ก็ กระท่อม
อืม
เป็นกระท่อม
อืม ครับ
เล่ารายละเอียดเลย
เป็น สะอาดมากที่ที่ปูอยู่เหมือนท่านอยู่ประจำเลยน่ะ
ให้ลูกหลานจะได้
อื
อื
ม
ปูผ้าขาว ตรงที่ท่านนั่งสมาธินั่งปฏิบัติสวดมนต์เหมือนท่านปฏิบัติอยู่ประจำตลอด เหมือนทำความสะอาดแบบผู้สะอาดมาก
ครับ
ตำหนักท่าน สะอาด
อืม
พื้นลานอะไรไม่มีใบไม้ไม่มีอะไรเลยนะ สะอาดต้นไม้ข้างๆ เยอะแยะแต่แต่ไม่ไม่มีเศษอะไรเลยสะอาด
อืม
ที่ท่านนั่งปฏิบัติก็สะอาดมาก
ครับ แล้วก็เห็นหลวงปู่เลยใช่ไหมหลวงปู่เห็นไหมเห็นเป็นรูปร่างท่านไหม
เห็น เห็นท่านเดินมาจากข้างหลังตำหนักก็เห็นท่านเดินมา ท่านไม่ได้ห่มจีวรท่านใส่แต่เอ็นเขาเรียกอะไร
ผ้าขาว
อังสะ
อังสะอ๋อ
อืม
อังสะ ท่านเดินมาตัวเป็นๆเลยท่านก็มาคุยด้วย แต่แต่จำจำว่าท่านพูดอะไรไม่ได้ พยายามนึกอยู่นะนึกนึกนึกความฝันแต่มันนึกไม่ออก
อืม
พอท่านคุยเสร็จท่านก็เดิน เดินกลับไปข้างหลัง ก็หายก็เห็นน้องปัวนิชิตเรา เดินมาอีก จากข้างหลังตำหนักนั่นแหละท่านเดินมาร่าง
แปลงร่าง เปลี่ยน
ร่าง
อืม
ร่าง
ผัวนิชิตเราเนี่ย
อืม
อ๋อ
จ้ะ
เห็นปู่ในชิดเด็กอ๋อ
ท่านก็มาเดินพูดคุยด้วย เหมือนท่านบอกอะไร มันก็จำไม่ความฝันไม่ได้เหมือนกันนะท่านพูด
ครับ
ได้ให้ให้ทำอะไรล่ะปู่ให้ทำอะไรบ้าง
เหมือนท่านบอกให้เราทำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่มันจำความฝันไม่ได้คำพูดที่ท่านบอกนะมันจำไม่ได้
อืม
รู้แต่ว่าเรากราบที่ตำหนักที่สามนั้นห้าครั้ง
โอ้
กราบศาลห้าครั้ง
กราบ กราบกราบหุ่นปูน่ะ
อ๋อครับ
ห้าครั้งมีคนบอกบอก
กราบห้าครั้ง
มีคนบอกให้กราบห้าครั้งไหมหรือว่า
ไม่ไม่มีคนบอกนะ ไปถึงก็นั่งกราบเองเลยกราบห้าครั้งก็เงยขึ้นก็เห็น เห็นหลวงปู่เดินมามาคุยด้วย
อืม
นะก็มันมันแค่จำคำพูดท่านไม่ได้ว่าท่านพูดอะไรกับเราอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะก็ตีหวยให้แล้วนะ
ตีตีเป็นอะไรถ้ากราบห้าครั้งเนี่ย
อืม
ก็ตีห้าก็ห้าครั้งแล้วเนาะ
ครับ
ห้าก็ห้า
ห้าก็ห้าแล้วเนาะห้าครั้ง
ห้าครั้งก็ห้า
ห้าครั้ง
เอาอะไรมาใส่อีก
ตำหนักศาล
ตีเห็นปูก็ ก็ตีเป็นแปด
ปู่แปด
แปด
แล้วอายุปู่
แปดห้า
ฮะ
ที่อายุปู่เป็นๆนี่แหละ
อายุปู่เป็น
อืม
เออเป็นเป็น
เป็นก็นี่แหละ อายุปู่เป็นเป็นก็ซื้อกลับเอาเนี่ยทั้ง
อ๋อตัวนี้
ตัวนี้
มอ
เลยเขียนไว้ให้แล้ว
เลยบอก
ไซค์
อืม
เขียนไว้ให้แล้วเดี๋ยวซูมก่อน
ทั้งทะเบียนมอไซค์ที่ขับไป
อ๋อ
จ้ะ
อายุปู่
อ๋อ
ก็เป็นแนวทางก็
ก็ห้าสิบหกไง
ครับ
ไม่รู้เนาะ
ห้าสิบหก
แต่งวดที่
เลขรถ
ย่างห้าสิบเจ็ด
แล้วนี่
ทะเบียนที่ขับไปหาปู่ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะใช่
สี่ห้าสี่หก
จ้ะ
อืม
อืม
ตัวนี้ก็คือเลขตีความฝัน
จ้ะ
เลขตีความฝันก็คือสามแปดห้าอืม เอาตีให้แล้ว ตีให้แล้ว
แล้วงวดก่อนเอางวดก่อนเอาวางลงนิดหนึ่งงวดก่อนเห็นว่าถูกทั้งล่างทั้งบนได้ยังไงอะงวดก่อนอะ
งวดก่อนนั่นแหละก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเขาบอกว่าถ้าลูกหลานขอหลายครั้งแล้วถูกหลายครั้งแต่ลูกหลานโง่ไม่ไม่มี
ครับ
ยังไงล่ะ <laughs> คือมันไม่มีดวงเนาะลูกหลานเอาไม่ได้งวดนี้ลูกหลานขออีกได้ไหมปู่ขอเจ้าที่เจ้าฐานอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
ท่านก็เลยจุดธูปขอแล้วก็ฝันด้วยแหละฝันว่ามีคนแก่ เอารองเท้ามาให้สองคู่
อืม
รองเท้ายายเขาบอกว่ายายผู้หญิงเนาะเขาบอกว่ามันมันขาดแล้วไอ้หนูอย่าเอาเลย อันนี้ลูกอย่าเอาเลย เอาทิ้งไป แต่ตัวเราก็ยังเสียดายอยู่นะตัวเก่านะแต่ยายเขาบอกว่าไม่ไม่เอามันเก่าแล้วเอาทิ้งแกแกก็มาคว้าเอากับมือทิ้งแล้วก็เอาอันใหม่มาให้เป็นรองเท้าสีขาว สีขาวสองคู่ก็เลยตีเป็นเก้าเก้า
อืม
โอ
อืม
ตี
้
ตีเลขเป็นเก้าเก้า
อ๋อ
ตีเป็นเก้าเก้า
เออจ้ะ
คืองวดที่แล้ว
อืม
จ้ะก็เลขทูบก็ศูนย์ศูนย์เก้าสามแต่ไปซื้อสามเก้าศูนย์ ซื้อผิด
อืม
ซื้อผิด
ผู้ใดโต๊ด
ได้โต๊ด
อืม
ถูกโอ
จ้ะก็
้
ได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ไม่เยอะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ที่ไม่เยอะเนี่ยก็คือพอสมควร
อืม
ได้สิบบาทเองล่างสิบบาทบนสิบบาทแล้วก็โต๊ดสิบบาท
อืม
อื
อืม
ม
จ้ะ
ซื้อพอหอมปากหอมคอเนาะ
จ้ะ
อันนี้ฝันต่องวดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
จ้านี่ก็ฝันต่องวดเลย
ที่ฝัน
วันหนึ่งก็ฝันเลย
ฝันเลย
อืม
ก็งวดงวดที่ถูกนี่ก็แบบนี้แหละส่วนมากจะฝันต่องวดเลย
โอ
จ้ะ
้
ก็
แต่ว่างวดนี้ให้แล้วเนาะ ให้งวดนี้ก็ฝันมาแล้ว
จ้ะแต่
คือได้ตัวนี้เนาะ
ก็แต่ลูกธูปยังไม่ได้จุด
อืม อืม
ก็เอากับแม่ครูเขาก็แล้วกันก็ตรงกับทะเบียนรถพอดีนะ
อ๋อทูบเดี๋ยวเอาแม่ครูเนาะ
ตรงค่ะ
วันพระแม่ครูก็ได้เหมือนกัน
จ้ะ
ครับ
โชว์อีกครั้งหนึ่งได้ไหมเนี่ยอีกครั้งหนึ่งที่
ก็นี่แหละ
นี่แหละ
อ่ะอันนี้แหละ
เลข
อันนี้แหละอ่ะโชว์นิดนึงนะก่อนจะ
เออ
เลขแม่ครูก็ตัวนี้แหละ ทะเบียนรถเนี่ย
อื
ทะเบียน
จ้ะ
ม
รถก็คือสี่ห้าสี่หกเนาะ
จ้ะ
ครับ
ท้ายน่ะสามตัวเลยเลขแม่ครูนะ
อืม
ที่จุดธูปที่ตำหนักปู่นี้
ครับ
จ้ะตัวเดียวกัน
ข้างล่างชอบตัวไหน
เลขชอบนะ ชอบก็เลขฝันนะ
สามนี่บ่
สาม
จ้ะเพราะว่า
ชอบจริง
สามแปดห้า
เลข จ้ะ
อืม
แต่ก็เป็นแนวทางแล้วแต่ใครชอบแล้วแต่จะตีเอานะ ความฝัน ตีเอา
ครับ
บางทีคนฝันอาจจะตีไม่ถูก คนดูอาจจะตีไปอย่างอื่นอีกก็ได้จ้ะตีเอาเด้อจ้ะให้สัมภาษณ์แค่นี้แหละจ้ะ
ครับอ่ะขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ